ทุกคนค่ะมะเขือเทศดำเฮาเพิ่นเริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาพรวนดินเด้อค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ถอนหญ้าเพิ่นจักหน่อยเบิ่งสิให้เบิ่งไกลๆเด้อค่ะ นี่ ออกดอกเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะนี่ เบิ่งติดหญ้าเต็มเลยเดี๋ยวสิไปถอนเพิ่นจักหน่อยแล้วก็พรวนดินให้เพิ่นนิดนึงมีอยู่สองต้นต้นนี้บ่ค่อยงามปานใด อันนั้นกำลัง <laughs> กำลังจะโตแล้วค่ะนะ สองต้นนี้ปลูกก่อน เดี๋ยวเราจะโยงเชือกฟางนำค่ะทุกคนค่ะมา หญ้าอันนี้นี่โอ้โห เกิดดีขึ้นยัง ถอนหญ้านั่นเด้อค่ะเหนียวเหนียว จะขึ้นหญ้าหยังหาคนขาวขาว ท่านได้เกิดนี่ก็อยู่โดนเลย คือคายหญ้าขนเลยหญ้าขนก็คือกัน ก็สิ ซับออกแต่อันนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพ่อนะถ้าจะมา ถอนเรื่อยๆก็ได้ดอก เดี๋ยวสิโดนหักเพิ่นซะ เพิ่นสิล้มแล้วเห็นบ่คะทุกคนค่ะ หนักต้น เราจะเอาเชือกฟาง เราจะแบ่งครึ่งไหนเนาะเชือกฟางมันใหญ่อยู่เด้ เอาจักครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มัดเลยค่ะ มัดตรงเกือบยอดเพิ่นเลยล่ะมัดรวมๆจักหน่อยแล้วก็โยงขึ้นไปทางเทิง เพิ่นก็สิบ่ล้มแล้วบ่เทื่อนี้ สำหรับกิ่งแขนงเด้อค่ะทุกคนค่ะ กิ่งแขนงแบบนี้เด้อค่ะ หาเฮาอยากเอาไว้เฮาก็สามารถเอาไว้ได้ยาวจักหน่อยเดี๋ยวเฮาจะเอามาชำเพื่อเฮาสิได้เพิ่มถ้าเฮาอยากเพิ่มนะคะแต่อันนี้ เดี๋ยวกิ่งน้อยเฮาสิเด็ดออก แต่ว่ากิ่งนี้นี่เฮาว่าสิเอาไว้แล้วเพื่อสิว่าเฮาจะไปชำเพื่อเฮาสิได้ขยายต้นไปได้อีกเด้อค่ะเพราะว่ากิ่งเพิ่นอวบอยู่ตอนแรกก็ว่าสิเด็ดออกวันนี้ เอาไว้เก็บไว้ก่อน แต่ว่าเฮาต้องตัดออกนะคะเพราะว่าให้เพิ่นน่ะ เลี้ยง เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงหมากเลี้ยงดอกให้ให้หมากเพิ่นใหญ่ถ้าสมมุติว่าเฮา ปล่อยกิ่งนี้ไว้ให้ยาว ดอกหรือว่าลูกมันสิบ่ใหญ่ ใหญ่ก็สิบ่งามปานใดเด้อค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ควรเอาออก แต่ว่านี่เฮารออีกสักพักนึงให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยเดี๋ยวเฮาสิมาตัดแล้วก็เอาไปชำหรือว่าเอาไปปลูกเสียบปลูก ได้เพิ่มอีกต้นนึงเลยค่ะทุกคนค่ะ ประมาณนี้แหละ มีประโยชน์อยู่ ลองเฮ็ดได้เด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ ต้นเสียบต้นปักชำเสียบยอดอ่ะ ใช้ได้อยู่ เขาก็สามารถแบบว่าเพิ่มเพิ่มได้โดยที่บ่ต้องเสียเมล็ดพันธุ์ได้ค่ะทุกคนค่ะ แถมเมล็ดพันธุ์อันเนี้ยนะ ลูกเพิ่นบ่มีเม็ดให้เด้อค่ะที่จริงนึกว่าสิปลูกต่อได้ รอบก่อนน่ะปลูกบ่ได้เลย บ่คือลูกแพรสีเหลืองลูกแพรสีเหลืองที่เราปลูกรอบก่อนนั่นขยายพันธุ์ต่อได้เดี๋ยวลองเบิ่งอีกรอบนี้ ถ้าเพิ่นแบบว่างามเพิ่นอาจจะได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราลองเบิ่งก่อน ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเผื่อมันใหญ่เดี๋ยวสิมาตัดชำให้ให้เบิ่งอีกรอบนึง ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เรานำไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาฮักทุกคนค่ะบ๊ายบาย